สวัสดีครับวันนี้พบกับนะครับทีมงาน
สวัสดีครับทีมงานหวานเจี๊ยบ
ไอ้หนุ่มสับขาวครับ
ครับผม
กับทีมงานหวานเจี๊ยบนะครับ วันนี้จะพาปีปีนั้นหน้านะครับ
ครับผม อ่าจะไปแล้วครับจะออก
ไปยามหนูกันนะครับโอ้วันนี้กับดักประมาณสัก
อ่าใส่เกียร์คุณแล้ว
เจ็ดแปดสิบกว่าหลังนะครับผมไม่รู้ว่า
ครับใส่ เกียร์ออกก่อนนะครับ
จะเยอะก่อนครับ จะได้กอจะมานก่อนครับอ่าวันนี้ก็
เดี๋ยวพร้อมแล้ว
กินข้าวอย่างอิ่มแล้วนะครับอ่าต้องขออภัยด้วยครับที่ว่าได้ทายตอนไส้พอดีมาค่ำนะครับแล้วก็
เฮ้ยมันหมานนะครับเด้อ
กับดักก็เยอะด้วยนะครับ เลยไม่มีเวลาได้ทายตอนไส้อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า มันก็นี่ที่พักของเขานะครับมีเต็นท์สองอันนะครับเนาะ สองหลังนะครับ โอเคครับผม มันมันเดี๋ยว
เดี๋ยวป้ากันครับ
มาลุ้นกันครับผมไป
ไปด้วยกันนะครับ
จะไปใจที่ไกลๆกันเนาะไปย้ำที่ไกลๆกันเนาะ
อัดแคบตัวมาเลย
โอเคครับผมไป
เดี๋ยวครับ หวานเจี๊ยบทีมงานหวานเจี๊ยบขอสักแค่สักหน่อย
อ้าวตอนนี้ก็ถึงหมายแล้วนะครับ ไป ติดตามเสียนออฟไปเลยๆครับ จะหมานก็ เบ๊ะตอม
นี่หลัง
เอา อันนี้มาลั่นนะครับ กับฟันนำมาลั่นครับ นี่ลั่นหรือเปล่า
หมดเกี้ยวบ่
นี่อะไรนี่
ที่หลังมันก็ นี่ของหน้า
อันนี้มาลั่น
ข้างนี่
คุยง่ายขนาด
ออกเนี่ย
โอเคครับไม่ลั่นครับไปไปรุ่นหลังต่อไปครับ
หน่อย เอาไฟไปหน่อย
เอาของตัวเขาก้อนแล้วกันได้เนาะ
มันอยู่ในป่าเนี่ย เอาจะได้
ไปลุ้นกัน ละหาปีละหาละ
อย่าไปช่องนักกับพิษให้เห็นอันกับกล้อง มันมาหันเนี่ยกระดาษเนี่ย นี่นี่แหละ
เอาเอาละครับมีอากาศละมีอากาศละเดี๋ยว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 
โอ้รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่ครับ
นี่จะได้มันไปจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยดูก่อน
นี่นี่ดูละ
โอ้
โอ้มาตายดีครับ อืม อืมเนี่ยใส่เนี่ยทางลงมานี่ โอ้
โอ้โหใหญ่ครับ
โอ้ย
บิ๊กใหญ่ครับ
เออ
แล้วไหนอีกหลัง
นี่ว่ะ
ใช่ฮะเนาะ
นี่มาลั่นเออแล้วก็บน
โอ้โหใหญ่ครับมาแล้วครับ
โอ้โดนแล้วครับหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวนะผมจัดการเดี๋ยวนะผมใส่ฮันเดอร์
หมายแรก เออกระสอบออกมาสักคน
เดี๋ยวใส่ถุงนี่กะ กำหางแล้วกะ นี่นี่นี่ลั่นแล้ววะ
เดี๋ยวมาใช้ในนี้จะเอาไปใช้ในนี้
นี่ นี่ อู้ลั่นเป่า
หืม
อุ้ย
อืม
ลั่นเป่านะครับนี่นะครับอืม แล้วก็ไหนมาเนาะ โอ้
เดี๋ยวจะใช้ในนี้
ลั่นเป่านะครับมาได้นะครับ
จะหามา
น่าจะตัวนั่นนะเนาะ
นี่เราอยู่ในกับ
นี่
ลั่นแล้วเนี่ย ก็ตัวนั้นงับขึ้นน่ะ
โอ้ลันเปาโอ้นี่ก็มาได้ตัวเนาะ
โอ้
ผมผมมาลันเปานะครับใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม ผมเห็นตัวนี้แล้วนะ
จะเรียกนะ
ตัวยังใหญ่นะครับโอ้
ลั่นเปา
สุดยอดเอ้าใส่ไป ตัวแม่ครับนี่
เดี๋ยวยังมีแหมครับ มันมัน รุ่นเป๊ะๆกัน เอาแหมแล้วครับหนูใหญ่
เอาละเอาละเสร็จเอาเอาแล้วเสร็จเอาเอาแล้วเอาแล้วไหน
นี่นี่นี่
เอาเลยนี่เขายกเขายกเขายกนี่
เออเดี๋ยวลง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 
เดี๋ยว
น้อยมีไหนแหม
ผมทับคอเลยเด้ออันนี้ไงนะนี่ไงนะ
โอ้บุ๊บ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 
เอาแหมแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
อืม
อืม
โอ้ ดึงอันโอ้ลุดลุดหวานแล้วหวานแล้วหวานแล้วกำกำกำ
โอ้รถ
มาโชว์หน่อย
กำคอจักหางเลยผมกำคอจักหาง
อือ
เอามือกำคอเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
โอ
หือ
เรียบร้อยแล้วเนี่ย้
ยยังใหญ่
อยู่คอนี่เลี้ยงมาเลี้ยงมาใส่นี่จะโดน
อืม
ไอ้มันเป็นยามันโดนแล้วมันมาตายดู
เออไปยุดไหม
มันอามาเนี่ยอาล่ำมันอานักล่ำอากว้าง
จักบอกของน้อยมันไอ้ไก่มันนี่บอกแล้ว
มา ใส่ต่อใส่ออฟใส่ยังเอา
กระตำนี่เขาจะไปใช้ไหนนี่ ที่ใต้อยู่หน้ารถนั่น
อันนี้ใส่ที่เก่าอ่ะ
เออ
ฮะมาเอาเหี้ยมา
กระตั้มเดี๋ยวไปใส่ปุ่นนะ
ใช่ไหน
กี่ปลานะปุ่นเนี่ย
เนี่ยกะหอหูกะ
อืมใส่เลยใส่เลยมันอยู่มีตัวเดียว
เออเออเออ
ไอ้หูเล่น
อ้อมหาตังค์ใส่อ้อม
น้อยใช้หูเนี่ยบ่
มาลดตังค์ใส่อ้อมเนี่ย
เฮ้ยแล้วนี่อยู่ไหนนั่น
นั่นอยู่หน้าหูนี่ว่ะ
อยู่ไหนหน้าหู
แต่นี่เนี่ยเหี้ยวอยู่นี่เนี่ยขาวมือนี่นู้
อ๋อ
อันนี้ใช่เนี่ยเนาะ
อืม
อืมใช่ที่โตนะตังโอ้นะ
เป็นไงครับ โดนเหรอ
เดี๋ยวครับดูก่อน ตายยังไงครับ
กับดักหาย
เฮ้ย ติดหัวหรือติดอะไรอู้โดนหัว
ใส่ใส่บนใส่บน
โดนหัวครับ
ใส่ฮันไอ้
เรียบร้อยครับ
มันต้องแก้สายดึงออกมาเลยดึงบนออกมาเลยเออ
โอ้โหครับใหม่ๆเลยครับยังอ่อนอยู่ครับ
โอ้โอ้ตัวมันพอใหญ่แต่ก็โอเคเนาะ
โอเคครับ
โอเคครับอืม
อ๋อ
ใช่กัน
ไปครับไปรุ่นใหม่ไหมครับใหม่ไม่ต่อ ใหม่นี่ได้กี่ตัวสาม
อืม
โอ้โอเคครับผมไปรุ่นใหม่ไม่ต่อครับ เอารุ่นหมายต่อไปครับ หมายที่สองนะเขาใส่ไปสามหมายเนาะ
อืม
เพราะว่าตีไซมันก็บอกเคยเยอะนะครับสลับกันไปสลับกันมานะครับ ถึงไงถึงเก่า
ใจพี่นะ
เอ้า เพียงไง
ไปทางไหนพี่
นี่ไง ติดตามเสียนคมไปครับ <laughs>
จำได้ได้
อาการก็เริ่มเมาแล้วนะ
ปะเขามาใส่ปัญญานี่คือบ่ถึงมัน เอออันนี้หมายนี่
อุ้ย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 จะตายแล้วจะตายแล้ว
เนี่ยมันลั่น นี่หมายแรก
บ่วงรูดไหมบ่วงอ่ะ
ไม่รูด
บ่วงไม่รูด กับดักทำงานไหมกับดักก็ไม่ทำงานครับ เหมือนเดิมครับผม
ยังไม่ออก
ไป คุณมีอยู่ก่อนนะ
อืม
บ่วงล่ะ
อืม ที่ตัวบอกให้หน้าไส้เนี่ย ตัวกับไส้นี่ตัวมันก็
อือหือเนี่ย
นี่เนี่ย นี่เนี่ยตัวพกไว้ฮั่นเนี่ย
อืม
ไม่ลั่น
อ่ามันลั่น
เดี๋ยวไปพอบวงลายกันอยู่ฮั่นเหรอเดี๋ยวจะบอก ฮั่นลั่น
มันทำงานเนาะ
โอ้โห
ไม่ทำงาน
ไอ้มันกินอยู่ก็ว่า
เนี่ย
นี่กับบลั่น
ไปไปทางต่อไป
โคตร
อ่ะเขามาโดนตัวแล้วครับ
ไงยอน
เออ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ หมกเงาะครับ
ไหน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 
อืมรุดแล้วนั่น
โอ้โดนอย่างนั้นโดนแข้ง
รุดแข้งก็เดี๋ยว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 
จับจับจับมาจับมาจับมา
โน่พอลากวะพี่
เอาเอามาเลยหนู
ลงพานนี่ไปให้กิน
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวปลดเจียกัน
เนี่ย กดเราใส่ไหมเนาะ
เดี๋ยวปลดเจียกัน
อืม
อะไรนะผมอะไร
กดเราหน่อย
เดี๋ยวก่อนปล่อยกันปล่อยกัน
หนูบ่ตายเจ้า
ฟังดึงเนี่ย
หันแล้วครับหันแล้วครับ
อ๋อ
ตัวที่สี่โอ้โดนแข่งเนาะ
อืมนี่หนูเข้าอยู่
อืมเท้าลูกมัน
ตายแล้ว
โอเคเอาเอาเอาไปใส่เหมือนเดิม
ตายแล้ว
อืมอืม โอเคครับผมอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กันนะครับ
หนูใหญ่บ่ออกเจ้า
อย่าขี้ใต้ครับผม ใส่กันเนาะ ไปครับกันครับหมายนี่ได้ตัวเดียวนะครับ
เหมาะแท้
<laughs> หนูน่าจะออกเลยนะครับ ไปกลับไปที่พักเรา
ที่หลังก้อนเจ้าตัวนี้
ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปยามนะครับที่ที่พักของเรานี่ใส่เยอะอยู่นะครับต่างคนต่างใส่เยอะเลย
ยกครับ ยกใส่หมดหน่อย งูสิงกันนี่เงาที่นี่งูสิงกันเนาะ สิงเนี่ยหัวเนาะนี่
เออนี่งูสิง สิงงูเห่าหัวอะไรเฮ้ยที่ยิกไว้
ไป
หมดเลยหัว
กลับกัน นี่นู้หูยัง หูเขียว
เออ
ไปกลับกันครับไปที่พักต่อครับเดี๋ยวแยกย้ายกันไปยามนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างใส่เนาะปุ่นเนาะ มาลุ้นกันว่าใครจะได้เยอะนะครับเดี๋ยวมันนับแต้มกันนะครับ ว่ารอบแรกได้กี่ตัวนะครับ ไป นับแต้มครับรอบแรกครับผม ตัวละสาม
คนนี้ไปโกงไปใส่หนูหนูทิ้งบ้านบ่
โอ้ สี่ละ ดู นุ่มเกี้ยวนุ่มเกี้ยว
ดูฟังไท
ผมนับเลยผมอันนี้ถุงแฮมของผมในถุงแฮม
สิบถึงกว่านี่ประมาณแปดตัว ให้ถุงสาม
เชีย
กี่ตัว บิ๊กบิ๊กข้างนั้น
โอ้ตัวไหนก็แอบแอบอยู่ โน่หนูรุ่นไหน
No. โอ้ ตัวนั่น ฮะ กี่ตัวหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เบ็ดเหรอ
ไปต้มเตียนกันต้มน้ำ
ต้ม
สิบเอ็ดตัว
เดี๋ยวจะไหน
รอบนี้สิบเอ็ดตัว
ถ้าต้มเตียนขึ้นน้อยเนี้ยเนาะ
โอ้ครับรอบนี้รอบแรกครับสิบเอ็ดตัวนะครับอ่าตอนนี้ก็
ออบเนาะ ออบเนี่ยเตียนเอาไว้ดิ
เอาหม้อนี่ดีกว่า
เอา
อืม
หมานอยู่นะครับอ่าแล้วก็มันลั่นมาได้ก็มีนะครับลั่นแบบรุดเนาะ
เตียนขี้ไว้ในห้อง
รุดไปหลายขนาดนะครับหลายตัวแล้วนะครับ
มาคว้างเนี่ย
โอ้รอบนี้ก็ถือว่าเข้าท่าแล้วครับรอบแรกสิบเอ็ดตัวนะครับ
พอพอพอ
ถือว่าหมานอยู่นะครับเนอะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตถอนขนกันก่อนนะครับเนอะ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีตอนเจ้าของวันใหม่นะครับผม เสือนอกก็เริ่มที่จะไปแล้วครับโอ้ตุ้มพยงพยางละ
เออ เออ หนาวขนาดนั้นวะ
มันเป็นมือเนาะมันจะเปี้ยเนาะเสื้อผ้าเนาะ
เออ
ต่างคนก็ต่างไปทำธุระส่วนตัวกันมาแล้วครับกินกาแฟกาแฟเรียบร้อยแล้วครับผม ไปไปรุ่นกันยามเจ้านะครับแต่จะมาทายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะแยกกันไปเก็บกันนะครับไปกู้
เดี๋ยวมาทายให้พอตอน
กับดักก่อนนะครับ
ได้เห็น
อ่าเดี๋ยวเขาไปทายหมายนอกเอาเนาะหมายนี้มันมันแยกกันใส่
เต้น เออ
ต่างคนต่างเก็บนะครับโอเคครับผม
เออเค้กก่อนก่อน
เดี๋ยวมาลุ้นครับผมว่าจะมานก่อนครับหมายแรกของวันนี้นะครับ
เค้กครับผม
โอเคครับผม นี่มาถึงหมายสุดท้ายนะครับ
วางมาแล้วหัวหัวขับพละ
มา เก็บของเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาหมายสุดท้ายเดี๋ยวเราจะทางออกกลับบ้านนะครับอ่ะมาดูกันนะครับจะขออนุญาตถ่ายผลงานไม่ใช่น้อยนะครับ
หัวโดน อืม
ผลงานตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเอาไปได้ครับ
หัวขาดแล้วครับ กี่โมงกี่ยามเนาะ
ฮะไม่ลั่น
ไม่ลั่นไม่ลั่น
ลั่นนะครับ
ลั่นหนึ่งตัว
โอ้โหเดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
นี่ผลงานก็ เดี๋ยวมาโชว์กัน
โอ้เหมือนเดิมครับหูนี่สงสัยผมมีหนูแล้ว
ไหนนี่ เนี่ยอยู่ไหนนี่
อืม
โอ้มาลั่นนะครับนี่ก็มาลั่นครับ
โอ้เหมือนเดิมครับ สงสัยผมมีตัวแล้วครับ
ไปเดี๋ยวผมก็จะแยกย้ายไปถ่ายของตัวเก่านะครับ
ผมมีตัวแล้วนี่
นี่ได้เหรอ
หมดลั่น
เสร็จไปแล้วเนาะเสร็จจุดละ
อืมน่าจะเช็ดโจรแล้ว เช็ดกระตั้มไปแล้ว
โอเคครับผมแยกย้ายกันไป ดูของไผ่ของมันนะครับ เดี๋ยวมาสรุปยอดกันนะครับว่าตอนเจ้านี่จะได้ก่อนครับ หมายแรกตอนเจ้าที่ก็ได้ไปได้แปดตัวแล้วนะครับ
หลังยอกของแม่
ตอนกลางกลางคืนนี่ได้ เก้าตัวเออสิบเอ็ดตัวนะครับ
เจ้าครับ
ตอนเช้านี่แปดตัวนะครับ นี่คือหมายสุดท้ายครับ ได้มาได้ก็คือหมายเนี่ยนะครับรอรุ่นนะครับไป เอา เข้าหมายละ โอ้เอาละ เรียบร้อย อันล้านโอ้ ยังบิ๊กเลยครับนี่ครับ โอ้ เรียบร้อยครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเนอะมาคนเดียวนะครับ กล้องกำคนเดียวจับคนเดียวถ่ายคนเดียวนะครับ เออเรียบร้อย อ่าหลังต่อไปครับ เอากับดักหายครับวางไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูดูสายสายเออสายนี้ เอาเอามีเสียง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  มีเสียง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  อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวครับขออนุญาตเก็บก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องครับ โอ้ น้ำหอมสูตรทีมงานหวานเจี๊ยบนี่ใช้ย่อยเด้อเนาะ เดี๋ยวนะครับมีเสียงนะครับขออนุญาตนะครับเนอะ ถ่ายเองนะครับเดี๋ยวดูนะครับไป ละละเสียงมันจะได้ มารุ่นตัวใหญ่ก็ โอ้โหโดนขา โอ้โหดูว่าตัวใหญ่ ใหญ่ลูกมันครับ หนีบหาง
โอ้โหครับอันนี้ตัวใหญ่
ไหนได้เหรอ
ยังไม่ตายครับ
ฮะ เดี๋ยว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 
โอ้เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยขี้แล้วครับ
อ่าหมานแท้ โอ้โห ในครับเจอกัน
เออ
ป่ะหนูหลายได้ครั้งนี่
อันนี้อันนี้นี้นะครับหมายนี่
เมื่อคืนนี่ลั่นเป่าเนาะ
ผมบอกมาแล้ว
ไปดูครับเชิญคมมาโดนแล้วนะครับ กับดัก
สี่ตัวแล้วครับตอนเนี้ย
นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ ไหน ไหน
นอนอยู่นะครับ
โอ้ นี่ครับ
เรียบร้อยหมกกล้วยเตี้ย
เรียบร้อยครับ โอ้สุดยอด นี่ครับ โอ้เรียบร้อย ป่ะใช้แปดหลังล่างได้แปดตัวแห่งอ้าวนี่ นี่ครับ สุดยอดครับผม
โอ้นี่จะรุดแล้วนี่หนูน้อยนี่
ไปเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไป ไปตามนะคมไปครับ ทีนี้ใช้ไว้แปดหลัง
เส้นหลังแล้วมาที่หลังแล้ว
สามอยู่หึ
เขียดห้องครับ
ด้านบนด้านบน นี่ที่ลั่นแต่คืนที่ว่าเป็นเลือดนั่นกะ
อันนี้ไม่มาเลยครับกินข้าวหมดเลยไม่มา
หลาบแล้ว
เออนี่ตัวนี้ห้องนี่ แต้มพุ่นเลย
โอเค เป็นไงครับ
ลูกหมู
เอาเป็นไง ผมมาโดนอีกแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอา ไหน
แต้มนะมาแล้วครับหนึ่งแต้ม
อ่า
อ่า อ่า
มากองไว้ก่อนโดนอีกแล้วครับอืม ผมกองนี่เนอะนี่นะครับ
เดี๋ยวพอแต้มไหนคุณกันแต้มทุกท้ายคุณ
เดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายครับเดี๋ยวผมจะไปเจอเอง หลังสุดท้ายของของผมนะครับ ว่าเราได้เป็นสิบแล้วก็ไอ้แจ๊บนี่
เอาแหมแล้วครับแต้มนั่นเอาแหมแล้วครับ
<laughs> ดูครับ นี่คือหลังสุดท้ายของผม
เอาแหมแล้วครับ
ได้บอได้บอ ไม่ลั่น <laughs> ไม่ลั่นครับ ไอ้นะผมว่าโดนทำแล้วนะครับ
เอาครับอ่ามาดูกันนะครับ หนึ่งแต้มครับ
นี่ก็ได้แต่คืนนี่อย่างนี่เออนี่พี่
ตรงนี้ครับนี่มาได้นี่
ไหน
อ่ามาแล้วครับ
โอเค
หมดขึ้นหมดเลย
หวานเจี๊ยบ
บนนี่ไหนมาถ่ายบนนี่ไหน
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ไหนดูไหน
นี่
ไหนอีกตัวหนึ่งสนามว่า อยู่ไหนอยู่ไหน โอ
อ่าโดนเห็นแล้วครับ
้
เรียบร้อยครับ
ก้านคอสิครับ
เออ
โอ
ไปไหนไม่ได้เลยครับ
้ โอ้รุ่นนี้นัก
ลูกมันครับ แค่หนู
นี่ครับ กองวันนี้ครับ เดี๋ยวจะมานับแต้มโอ้พูดจะได้เก็บไปนะอ้อม
บอกกันนั่นแหมแต้มแหมตัว
เออแต่หลังนั้นครับได้เก็บไปเลย
ไปดูนะครับ
พอร้อย
ดูแหมนะครับแหมตัวละ เจ็ดของน้อง
โอ้อยู่ในป่านี่นะครับแมง หนู เยอะ
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ไหน
เรียบร้อยครับ
ฮะเฮล
หลุดโอ้ยอยู่ครับอยู่อยู่เรียบร้อยครับ
อยู่ โอ้ โอ้
ร้อยครับ
โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ
อันนี้โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย้
้ โอ
ไงอ่ะ
โอ้โห
ว่าแล้วหันมานั่งหันหาบอกไม่ใช่ไม่ใช่
เรียบร้อยครับโอ้โหมาแล้วตัวใหญ่
โอ้ โอ้สุดยอดโอ้ผลงานรอบเช้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปนับแต้มดีรถเนาะ
สุดยอดครับสุดยอด
ไป มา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  ขออนุญาตเก็บกันนะครับเด้อ
สองแต้มนี่ก็คือแต้มนอกแต้มไหนกับแต้มนี่นอก
ป้าตัว
หนูจะติดร้อยแก้หอ
พอมานั่งหันยาปุ๊บปียาปเปี้ยเลยวะ
น้ำหอมสูตร สูตรหวานเจี๊ยบนะครับทยอยนะครับเด้อ โดนครับเออเยขี้ไต้นะครับนี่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 
แต่มันรุดไปเห็นหลายตัวนี่
นะรุดไปพุทธก้าหกเจ็ดตัวเหมือนกันเนาะที่ร้านเป่าผมเนาะ
โอ้เป็นชิปปุ่นโอ้
โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปยอดที่รถนะครับว่าเช้านี้ได้กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวไปปิดคลิปผมปุ่นเนาะ เอาละครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะครับ
อ่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นหมายสุดท้ายนะครับรวมทั้งหมดทั้งมวลในเช้านี้นะครับแต่คืนได้สิบเอ็ดเนาะ
อืม
สิบเอ็ดนะครับคือถอนขนมาแล้วนะครับไปอยู่ในรังนะครับ
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเจ้านี่สิบห้าครับ
นี่ครับ นี่อยู่นี่นะอยู่ในรังนะครับอันนี้เหยื่อขี้ไต้นะครับเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
เจ้านี่สิบห้าครับ
เช้านี้สิบห้าตัวมาคืนได้สิบเอ็ดเนาะนี่ครับ
ทีมงานหวานเจี๊ยบ
โอ้โหฝากเลยครับน้ำหอมครับน้ำหอมล่าหนูครับของทีมงานหวานเจี๊ยบนะครับ
อ่า
อาจจะได้วันนี้ก็สรุปยอดกันเรียบร้อยละ เวลาตอนนี้ก็พุทธก้าแปดเก้าโมงเก้าโมงแล้วเนาะ
ประมาณเก้าโมงแล้วครับ มันหลายที่โอ้หลายที่โมงเดียวแล้วครับ
เดี๋ยวจะถอนคนถอนยังเนาะ กี่โมง
แปดโมงสามแปด
แปดโมงสามสิบแปดนะครับจะได้ก็จะไปถอนคนเนี่ยที่บ้านครับจะได้ฝากด้วยนะครับเนอะเดี๋ยวคลิปหน้า
ครับ
จะไปกันที่ไหนต่อก็เดี๋ยวทีมงานหวานเจี๊ยบก็จะได้ทายให้ปีหน้าได้พอเห็นกำนะครับ วันนี้ฝากผลงานนะครับเนอะวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
หวาน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานแน่นอนน้ำเขียวอยู่นี่นี่
<laughs>